สวัสดีจ้า มื้อนี้วันเสาร์แทนที่จะได้นอน ไม่ได้นอนซะแล้วพี่น้องเอ้ย ไปรับงาน รับงานเลี้ยงไว้ให้ร้านเมื่อวานก่อน ก็เมื่อวาน ไม่ใช่สิเมื่อวานก่อนนายบ่อยู่ก็เลยไปรับงานเลี้ยงให้นาย ยี่สิบห้าคน แต่เขาบ่ได้มากินอยู่ร้านหรอกเขา เขาให้เราไปส่งอยู่ท่าเรือค่ะ แต่แม่น้อยต้องไปเฮ็ดซอยเมื่อวานก็เฮ็ดจนว่าเลิกงานนะคะ จนร้านปิดมื้อนี้ก็ สิไปซอยเฮ็ดทุกอย่างลงแพ็คลงแพ็คนะคะ อืม กินของหวาน จริงๆวันเสาร์จะเป็นเวลานอนข่อยเด้อ รับงานไว้แล้วก็ต้องไปซอยบัด สาคู ข้าวโพด ถั่วดำ จะไปซอยเฮ็ดของ ห้าโมง ห้าโมงห้าสิบจะคนคนขึ้นรถหลับไปส่งเขาอยู่ท่าเรือ แล้วเขาจะเอาเรือส่วนตัวออกมารับเอา เขาเจ้าอยู่ในเกาะ กะว่าสิไปเฮ็ดซอยจัก สามชั่วโมง ไม่ได้สิเข้าบ่ายสองครึ่ง คันออกเต็มที่ก็สิออกบ่ายสองครึ่งบ่ายสามครึ่งบ่ายสี่ครึ่งบ่ายห้าครึ่งหกโมงครึ่งแม่สิออกหกโมงครึ่งซอยแค่สี่ชั่วโมง ถ้าร้านปิดก็สองทุ่มแต่ว่ามื้อนี้สิว่ากะว่าสิไปซอยสี่ชั่วโมงมาเบิ่งว่าสิได้กลับบ้านจักโมงนะคะ ตอดน้ำเขาอีกแล้ว วันเสาร์พี่ก็ทำงานนะจ๊ะ หืม เหงาติ ฮ้อนทำวะ
Ja.
Vem?
ยอก
Du filmar? Ah.
อืมฉีด ชีสยืดตั้งแต่ปากจนฮอด กินเองเนาะ กินเองเลยเฮ็ดให้แบบว่าชีสยืดๆ ฮ่า อืมชีสนะขวบโพ ทำงานจัดไปสิคะ อ่ะถ้าอยากได้ก็จัดไป เค้กจากเค้ก มันเค้กอะไรคะหม้อแกง หม้อแกงมันฝรั่ง นี่ ทำ ทำแถมให้ลูกค้าพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่กล่องนะคะ หม้อแกงมันฝรั่ง เพราะว่าหลายคนเขาแพ้ถั่ว เราก็ต้องเอามันฝรั่งทำนะจ๊ะ แต่ไม่ได้ถ่ายวิธีทำให้ดูเนาะ แหมว่าจะมาแค่สี่ชั่วโมง หกโมงครึ่งก็สิออกใส่ละร้านสิปิดแล้วพี่น้อง มาซอยวันเสาร์แค่สี่ชั่วโมงงานเลี้ยงบ่แม่นแล้วค่ะ มื้อนี้แม่น้อยฮู้แล้วเนาะ อ่า รุ่นน้องที่เขาเฮ็ดงานร้านนี้แต่ก่อนนี่ป่าเห็ดทั้งนั้นเลยแม่น้อยก็มาเฮ็ดงานวังบ่ายสองมาพ้อเขาหิ้วถุงลงไป เครื่องถุงมันถุงหิ้วขาวไงนะ เครื่องถุงนั่งจอดรถไว้นี่ แม่น้อยเลยฮ้องใส่มึงเด้อกูฮู้แล้วบัดนี้ป่าเห็ดอย่าปากใกล้เขาสิฮู้ว่าซั่นซอยเหลือบ่ได้เด้อบัดนี้ฮู้แล้วมึงเด้อกูสิเก็บบาดนี้ มันหลายอยู่ว่าซั่นมันนางว่าเห็ดเหลืองก็หลายว่าซั่นนางได้ไปเครื่องถุงถ้าเอาไปขายก็ได้สามสี่ร้อยคนพุ่นได้พันกว่าเกือบสองพัน เลิกงาน สมนังหนาวแน่หน่อย รับงานเลี้ยงแทนนายมึงก็เลยได้มาเฮ็ดงานวันเสาร์ ว่าสิมาสี่โมงว่าสิมาสี่ชั่วโมง ฟาดตายไป จนห้านปิด กินบักแพร่หล่อนไปไงซื้อมาให้ เอาบักแพร่หล่อนใส่กระเป๋ามานำ ห้องท้อง แม่น้อยขี่ไก่ แม่น้อยตอนแรกคิดว่ามันเขาปลูกหญ้าว่าแม่นได้พี่น้อง มันเป็นถั่วแม่น้อยเห็นมันเป็นฝักอยู่แหม เดี๋ยวหาให้เบิ่งมันเป็นฝักอยู่ อืม อันนี้เนี่ยผักขม บ่เอาแล้ว กินเมื่อนั้นอยู่บ้านลูกพี่ เกือบปากเบี้ยว ขั้นเขาเยอะขึ้นลิ้นจนแข็ง มันดัดจริตมันหน่อยแพ้ อืม มองหันมันสุกจนว่าเขาเก็บกินแล้วเดี๋ยวมันสิพาไปเบิ่งมองหัน มันเด้มันออกหน่วย อืม แสดงว่าเขาเจ้าปลูกบ่เท่า บ่เท่ากัน ถั่วลันเตา เขาบ่ปลูกเวลาเดียวกันแบบไหนเห็นบ่ อืมเอาเป็นหน่วยละ อืม ซ้ำนี่กำลังพอผัด ซ้ำนี่เขาปลูกเอาในมันพี่น้อง อืม นกมากินหมองนี้นะ ที่แรกว่านึกเขาปลูกนึกว่าเขาเจ้าปลูกป้าหญ้า ไว้ตีกอบ อืมเขาเจ้าก็แบ่งปลูกเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทงนั่นหมองนั่นมันแก่แล้ว เอาอีดำเฮากัน อีดำเฮานี่ก็ค้ำคูณดีๆได้พี่น้องเอ้ย แม่มาถึงเมืองเขากำลังตีกอล์ฟพอดี ทางแยกกลับบ้านเนี่ยนี่ สลออีสลอสลอน้ำตูนน้ำด่าเขาอยู่แล้วมึงนี่มองนี่มันดกล่ะ มองนี่มันปลูกก่อนทางนั้นแน่นอนเลยเห็นบ่ นี่ นี่หน่วยมันกำลังสม่ำเสมอกำลังงามเลยพี่น้อง เออข่อยอยากเก็บเด้เนาะ ผัดใส่หมูเนาะพี่น้องเนาะกินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆผัดหวานๆแหน่จักหน่อยหวานๆเค็มๆนี่เด้ข่อยเห็นนกมันกินอยู่มื้อนั้น นี่เด้ เออขอเบิ่งแหน่เด้อหน่วยหนึ่งเด้อ นี่เด้เขาเจ้ากินเนาะเขาเจ้าเอาในมันเขาเจ้าบ่เก็บอ่อนเนาะ อืม ในมันพี่น้อง จะรอ อืม หวานหวาน เขาเจ้าปลูกธรรมชาติ อืม หวานอีหลี อยากเก็บเด้เนาะคันย่านบ่ผิดนะ <laughs> มันเหมือนของเรา แค่มาถ่ายเบิ่งของเขาซื่อๆ เหลืออีกหนึ่งลูกกินแล้วกลับถึงบ้านวันนี้เราจะดื่ม พรุ่งนี้เรานอนทั้งวันวันจันทร์เรามาทำงานเนาะ เอาเฮ็ดไปบ่ตายก่อนก็ <laughs> สิได้ใส่ดอกเงิน เมื่อยก็จมไปสั่นละเมื่อยก็เฮ็ดสู้คือเก่าละพี่น้องเพราะว่า มันได้เงินเนาะ เขาบ่ได้ให้เราเฮ็ดฟรี ยามมันได้หาหาได้ก็หาซะก่อน เก็บกำไว้ซะก่อน ยามหาบ่ได้ เราก็จะได้มีใช้เนาะ แต่ว่าอาทิตย์นี้ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงมื้อนี้วันเสาร์ ยี่สิบกว่าชั่วโมงค่ะเฉพาะเฮ็ดงานพิเศษนะคะ เกือบสามสิบชั่วโมง ปกติเฮ็ดงานทีหนึ่งสี่สิบชั่วโมง เฮ็ดห้ามื้ออันนี้หกมื้อ เบ็ดเสร็จแล้วเกือบเจ็ดสิบชั่วโมงนะคะ ตอนเห็นเงินพอแล้วแม่งสิเศร้าเมื่อยนะคะขอบคุณมากจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ